สวัสดีครับ พบกับ channel คำสิงเป็นมาริโอ
แต่งตัวอะไรเนี่ย สไปเดอร์แมนผสมกับ
แบล็คแพนเตอร์ผสมพันธุ์กัน
ไหนวันนี้จะมารีวิวสตูดิโอนะคะ ไม่ใช่รีวิวสิ ต้องบอกว่ามาอัดความคืบหน้าว่ามันไปถึงไหนแล้ว
มันไปถึงนี่แล้ว
ไปถึงไหน เอาออกเถอะโบ๊ทหน้ากากออก อ่ะ
ก็ยิ่งอายเข้าไปใหญ่
มันไปถึงไหนแล้ว จะอายอะไรเนี่ย
ใจเลย พี่โบ๊ทมีกล้ามแล้ว
ไม่ มันไปถึงนี่แล้ว เดี๋ยวไปถ่ายเองก็ได้ ทำเองถ่ายเอง สตองพอ นี่นะคะ ก็คือเหลือตกแต่งภายในนั่นเอง นี่ข้างหน้า ข้างใน โอเค
ตัวโบ๊ท
ทางนี้
จบแล้วเหรอ
อายไหม ภูอายไหม
อ้าวพี่เบ๊
ทางนี้
เอา
<laughs> อายไหมภู
อาย เหมือน
อะไรพ่อ
เมาดิ
ฮะ
เมาดิ
เอาอะไรมาดิ
เมาดิน
ฮะ
เมาดิน
เมาอะไร
เมาดิน
เมาดิน อะไรเมาดิน
เพลงนี้กำลังดัง
อะไร
แยก
ดูชิป
โอ้โห
สุดยอด
เอามาใหม่ดิมาใหม่ดิ
หาว่าโป๊
มันฟุกหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ว้าว
คนถือตะกร้าดีหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ เฮ้ยมันฟุกหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เอาอีกลูกเอาอีกลูก
โอ้ เข้าเต็มเต็ม
เอาใหม่เอาใหม่ เอาเนี่ย เดี๋ยวพ่อตั้ง บนหัวดีนะ
ครับ
ไม่ขยับเขยื้อนเลย
เตะให้เข้า
บดชิปมามันตกใส่นี้เลยนะ
โอเคจัดไป
รู้ไหม
ครับ เอายัง
เอาดิ
จะได้หรือเปล่า
บอกให้ชิปบนนี้ไม่ใช่เตะใส่นี้
โดนอีกแล้ว
เอาไม่เข้าไม่ต้องไปเล่นเกม AOV
ROV
เอาไม่เหลืออยู่800ถ้าเข้าจะไม่1,000
โอ้
เตะไปลดครั้งละ200
อุ้ยเข้าเลยโอ้โหเข้าเลยพอบอกลดตังค์ โอ้โหเข้าเลย
ฮะ
เข้าเลย
ก็เตะครั้งแรกไม่เข้าใช่ไหม
เหลือ 800
เหลือ 800ไม่เข้าเหลือ800
จาก 1,000 เหลือ800เติม ROV
ก็ครั้งแรกไม่เข้าไงต้องปรับ200เอาไปให้อีกทีนึงเมื่อกี้800ใช่ไหม ถ้าชิปลูกนี้เข้านี้นะ
อ่ะ
ให้ 1,000 บาท
โอ้ย
มา
โอ้
หายกัน หายกันไม่ได้สักบาท ให้เข้ามายังตัวนี้ ถึงเดียวก็ไม่ได้
สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการขอมากระทานหัน เขาคันหัวใจวายบ่โดนก็ตาย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ก็ตายก็ขอสิ้น
อ๋อ
ไม่เจ็บ
สิมีชีวิตต่อไปแบบ
พอแล้ว
เจ็บวะ
ไม่เจ็บ
มีชีวิตต่อไปแบบไหน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สั่ง
จาก
สรุปสั่งเสื้อได้ที่ไหน
KAMSING Family Shop
อืม
KAMSING Family Shop
อืม ตัวละ
350 บาท
ค่าส่งอีก
450 บาท
ค่าส่งอีก ค่าส่งอีก30 บาท เป็นเท่าไหร่
ฟรี
เหลือ 30 บาท ลบหรือบวก บวก
บวก
30 ก็เหลือ
350
380 บาท
เออ
ถ้าใครขอพ่อเนี่ยพ่อให้ฟรี
ขอที่ไหน
ขอเจอพ่อมาเดินมาขอเลย
อ
ขอ๋ที่นวมินทร์85
อ
กับ 87 แล้วไก่
ใครเจอพ่อนะมาสะกิดนะพ่อให้ฟรี
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โบท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ Subscribe กับกระดิ่ง นะ